โอละนอพาใจไป โอละนอวัน
อ๋อนี่คือลานมะพร้าว
วันนี้ โอละนอแม่คนดีไปกันไหม โอละนอวันว่างว่างไปเที่ยวกัน
เดินสำรวจสักหน่อยนึง
มีเสีย
บรรยากาศร่มรื่นดีมาก
ใจ เธอจะไปไหนไกลฉันจะตาม โลกกว้างใหญ่รอเราไปสนุกกัน โอละนอ วันว่างไปเที่ยวกัน วันว่างไปเที่ยวกัน วันว่างไปกัน วันว่างไปเที่ยวกัน วันว่างไปพักใจ มาเถอะเธอพักใจจากวันเครียด เดินเล่นริมทะเลหาดทรายขาว มะพร้าวยัง เที่ยวกัน ภูเขาใหญ่น้ำตกใสยัง ยามค่ำคืนตอนชมดาวพร่างพราย ความสุขเรารวมตัวที่ใจกลาง โอละนอ วันว่างไปเที่ยวกัน วันว่างไปเที่ยวกัน วันว่างไปกัน วันว่างไปเที่ยวกัน วันว่างไปพักใจ
ตอนนี้เราใช้เส้น รังสิตนครนายกนะครับ ก็อีกประมาณสัก3 กิโล นะครับเราจะถึงเส้นทางที่จะเลี้ยวเข้าบ้านนา นะครับก็อีกประมาณสัก 25 นาทีก็คงจะถึงจุดหมาย
วันว่างไปเที่ยวกัน วันว่างเราไปกัน วันว่างไปเที่ยวกัน วันว่างไปพักใจ
น่าจะไปถึงประมาณ
วัน
เที่ยงครึ่ง
กัน วันว่างไปพักใจ
ก็เดี๋ยวไปเดินสำรวจอีกทีหนึ่งก่อน ไปเดินดูรอบๆบริเวณก่อนนะครับว่า ข้างในเป็นยังไง ครับ
วันว่างไปเที่ยวกัน วันว่างเราไปกัน วันว่างไปเที่ยวกัน วันว่างไปพักใจ วันว่างเราไปกัน วันว่างไปเที่ยวกัน วันว่างไปพักใจ
ไกลไหมป้า ฮะ
อ๋อนี่ไงคะ
ตรงไหน
เดียวเอง
ตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อยังพอได้อยู่ อันนี้เลยใช่ไหมฮะ
เหนื่อยนิดนึง ใช่ค่ะร้านนี้ค่ะ
อืม อันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะร้านนี้ค่ะร้านมะพร้าว
อ๋อนี่คือลานมะพร้าว
ใช่ค่ะ
ป้าแล้วซื้อของตรงไหนอ่ะ
ต้องสั่งค่ะ
มีน้ำแข็งอะไรไหม
น้ำแข็งต้องสั่ง
โอ้ดีใกล้ห้องน้ำเลย
ค่ะ
ไมโครเวฟก็ใกล้ แล้วน้ำแข็ง
ถ้าน้ำแข็งอย่างเดียวหนูออกไปซื้อให้ได้ค่ะแต่ถ้าจะเอาของอย่างอื่นต้องโทรสั่งค่ะ
ไอในใบที่ให้มาใช่ไหม
ใช่ค่ะค่ะ
พวกกับข้าว
ใช่ได้ค่ะมันมีอยู่สองร้านมีร้านในเขาคาเฟ่จะเป็นอาหารตามสั่งแล้วก็ร้านดุยจะเป็นของ
หมูกระทะอะไรพวกนั้น
ทำทุกอย่างพวกหมูกระทะทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อยากได้น้ำแข็งก่อนน้ำแข็ง
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูออกไปซื้อให้ได้ค่ะ
ได้ได้ได้ โอ้ยผมไม่ได้พกตังค์มาเดี๋ยวไอเซเว่นไกลไหมฮะ
ก็ประมาณ2 กิโลกว่าๆ เลี้ยวออกไปถนนใหญ่แล้วก็ เลี้ยวขวาแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆแล้วก็จะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
อ๋อ คงไม่ไอเต็นท์นี่ก็คือ
อันนี้เขาค้าง2 คืนค่ะ
อ๋อค้างสองคืน
ค่ะ
นึกว่าแล้วเต็นท์ที่มีให้เช่านี่
อันนั้นค่ะ วันนี้ก็มีลูกค้าค่ะสามคน
อ๋ออันบนนู้น
ใช่ค่ะ
โหอุตส่าห์มาวันธรรมดาคนเต็มเหมือนกันเนาะ
<laughs> ของเขาสวย
เออคนเต็มเหมือนกันนะอุตส่าห์หนีมาวันธรรมดากะไม่มีคน
ก็จะเต็มเต็ม เต็มประมาณอีก2-3 เดือนนะคะเพราะว่าอากาศที่นี่ได้นะคะอากาศเย็นมาก
อืม อืมกลางคืนเย็นใช่ไหม
เย็น
ไม่ได้เอาเสื้อหนาวมาด้วย
โอ้ไม่เท่าไหร่หรอก
ได้ <laughs> อยู่ได้ใช่ไหม
<laughs> ได้
อยู่ได้เนาะ
ได้ค่ะมาแล้วอ่ะ
<laughs> เห็นบอกหนาววงไม่ได้เอาเสื้อหนาวมาด้วย อ๋อ
ไปเที่ยวกัน วันเราไป
ได้ได้
กัน
อ๋องั้นไม่ต้องรถเข็นก็ได้ใกล้แค่นี้เดี๋ยวแบกเอาก็ได้ แล้วร้านอื่นมันขึ้นไปอีกหรือว่า
ไม่มีค่ะมีร้านปิดร้านสุดท้ายค่ะ
แค่นี้สุดท้ายใช่ไหมฮะอ๋อแค่นี้ใช่ไหมฮะ อ๋อ
ข้างบนก็เดินชมได้แต่น้ำแห้งแล้วค่ะ ปกติถ้าหน้าน้ำก็จะพอมีน้ำตอนนี้ก็มีเหลือแอ่งเท่านี้
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะพอได้ค่ะ
อ๋อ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 ได้ได้เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวผมไปซื้อ น้ำแข็ง เดี๋ยวออกไปซื้อน้ำแข็งดีกว่าเอาของลงก่อนดีกว่าผม
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับป้าครับ
ค่ะ
ยามค่ำคืนตอนชมดาวพรางพราย ความสุขเรารวมตัวที่ใจกลาง โอละ
เดี๋ยวลอง เดินขึ้นไปดูข้างบนดูว่า น้ำยังมีน้ำไหลอยู่ไหม
ไปเที่ยวกัน วันว่างเราไปกัน
ช่วงนี้
ไปเที่ยวกัน
ที่นี่เริ่มแล้งแล้ว
ไปพักใจ
โอ้ถ้ามาหน้าน้ำนี่คงดีเลย
วันว่างไปเที่ยวกัน วันว่างเราไปกัน วันว่างไปเที่ยวกัน วันว่างไปพักใจ
มีทางแห้งเชียว
โอละนอพาใจไปให้สุขใจ โอละนอวันฟ้าใส ในวันนี้ โอละนอแม่คนดีไปกันไหม โอละนอวันว่างว่างไปเที่ยวกันชีวิตนี้ต้องมีสิบเพื่อสุขใจ เธอจะไปไหนไกลฉันจะตามโลกกว้างใหญ่รอเราไปสนุกกัน โอละนอ วันว่างไปเที่ยวกัน วันว่างไปเที่ยวกัน วันว่างเราไปกัน วันว่างไปเที่ยวกัน วันว่างไปพักใจ มาเถอะเธอพักใจจากวันเครียด
น้ำแห้งไม่มีน้ำเลย
ริมทะเลหาดทรายขาว มะพร้าวเย็นสดชื่นหัวใจเรา โอละนอ วันว่างไปเที่ยวกัน ภูเขาใหญ่น้ำตกใสเย็นช่ำยามค่ำคืนนอนชมดาวพร่างพราย ความสุขเรารวมตัวที่ใจกลาง โอละนอ วันว่างไปเที่ยวกัน วันว่างไปเที่ยวกัน วันว่างเราไปกัน วันว่างไปเที่ยวกัน วันว่างไปพักใจ
เดินสำรวจสักหน่อยนึง มีบ้านเป็นหลังด้วย
วันว่างไปเที่ยวกัน วันว่างเราไปกัน วันว่างไปเที่ยวกัน
มีการหน้าน้ำคงจะโอเคเลยอะ
วันว่างไปพักใจ
บรรยากาศร่มรื่นดีมาก อากาศเริ่มเย็นลงละ กลางคืนน่าจะ พอได้อยู่
วันว่างไปเที่ยวกัน วันว่างเราไปกัน วันว่างไปเที่ยวกัน
ออกไปซื้อของหน่อย ซื้อ
วันว่างไปพักใจ
น้ำแข็งมากิน ไม่ได้ซื้ออะไรเข้ามาเลย เลยจากศิลารินแคมป์กาวมานิดเดียวนะครับ เราจะเจอกับในเขาคาเฟ่ ที่นี่บรรยากาศดีมากเลยครับ น่านั่งพักผ่อนที่นี่มีทั้งกาแฟเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็ มีอาหารเราสามารถสั่งจากที่เราพักที่ศิลารินแคมป์กาวเข้าไปส่งได้เลยนะครับ หรือจะจองบ้านพักที่นี่ที่นี่ก็มีให้จองด้วยนะครับ
เพื่อสุขใจ เธอจะไปไหนไกลฉันจะตามโลกกว้างใหญ่รอเราไปสนุกกัน โอละนอ วันว่างไปเที่ยวกัน
สวัสดีครับ
วันว่างไปเที่ยวกัน
มี
วันว่างเราไปกัน
โอ
วันว่างไปเที่ยวกัน
ลาเต้
ว่างไปพัก
ลาเต้เย็น
จะได้เย็นนะ
ครับหวานน้อยนะครับ
เธอพักใจจากวันเครียด เดินเล่น
ในนี้มีบ้านพักด้วยใช่ไหมฮะหรือว่า
ขาว มะพร้าวเย็นสดชื่น หัวใจเรา โอ้ละเนอ วันว่างไปเที่ยวกัน
บ้านพักที่คืนเท่าไหร่อะครับ
ภูเขาใหญ่
คืนละ1,000ครับ
คืนละ 1,000
น้ำตก
ครับถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์สอง
ใสเย็นช่ำ
อ๋อ
ยามค่ำคืนนอนชมดาวพร่างพราว
วันนี้เต็มป่ะฮะ
วันนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับแอดมินยังไม่ได้แจ้งว่าด้านหรือเปล่า
ใจกลาง โอ้ละนอ
อ๋อ
วันว่างไปเที่ยวกัน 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 วันว่างเราไปกัน วันว่างไปเที่ยวกัน วันว่างไปพักใจ ในวันที่ฟ้าใสใจเต้นรัวไม่ต้องกลัวเก็บของใส่กระเป๋าอุปกรณ์ของให้พร้อมไปกับเรา ไปดูเขา ไปกับเธอไปด้วยกัน วันว่างไปด้วยกัน วันว่างไปเที่ยวกัน วันว่างเราไปกัน วันว่างนั้นสุขใจ ยิ้มที่พบเจอยิ่งใหญ่ในใจแสงตะวันส่องฟ้าทุกคือรอเสียงหัวเราะก้องในหัวใจเราเดินก้าวไปด้วยกันไม่มีจากไปวันว่างเราร่วมกัน วันว่างไปพร้อมกัน
เย็นนี้เราเลยลองสั่งหมูกระทะร้านดุยมา
วันว่างเราไปกัน
ลองทานดูครับ
วันว่างนั้น สุขใจ
ที่นี่จะมีให้เลือก 2 ราคานะครับ ชุดเล็ก 350 บาทชุดใหญ่
หัวใจเต้นดังไปในฟ้าใส
450 บาท
แต่จนภัยที่รอเรา
เพื่อนๆท่านใด
ไม่เหงาใจ
สนใจชุดไหนก็ตามสะดวกเลยนะครับ
ก้าวไปด้วยกัน รักที่สุดในวันว่างมีเธอมีเราสร้างความทรงจำวันว่างไปด้วยกัน
สำหรับผมสั่ง ชุดเล็กมา เพราะว่าทานคนเดียว นะครับ ชุดเล็กก็น่าจะอิ่มแป้แล้วสำหรับคืนนี้
วันว่างไปเที่ยวกัน
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจ
วันว่างเราไปกัน
ก็รีบสั่งก่อน
วันว่างนั้น
6 โมงเย็นนะครับ เพราะว่ารอบส่งรอบสุดท้ายจะเป็นเวลา
สุขใจ
6 โมงเย็นนะครับ
ที่พบเธอยิ่งใหญ่ในใจ แสงตะวันส่องฟ้าทั่ว
เดี๋ยวเราลองเดินมาสำรวจ ห้องน้ำกันสักหน่อยนะครับ ห้องน้ำที่นี่มี2ห้องนะครับ เป็นทั้งห้องอาบน้ำและห้องส้วมในตัว มีอ่างล้างหน้าและซิงค์สำหรับล้างจาน นะครับ พร้อม นะครับ มีน้ำดื่ม RO นะครับ สำหรับใช้กดน้ำดื่มได้เลย ส่วน ที่ปัสสาวะจะอยู่ด้านหลังนะครับ แสงไฟสว่าง ใช้ได้อยู่นะครับ คืนนี้ก็คิดว่าสมควร แก่เวลาแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ประมาณสัก3 ทุ่มกว่าเกือบ4 ทุ่มแล้ว คิดว่าก็คงจะได้เวลาพักผ่อนกันก่อนนะครับ พรุ่งนี้เราค่อยเจอกันนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ
ไปที่ไหนก็ได้ไปตามใจ วันนี้บอกมาทันทีไม่ต้องรอฉันจะไป สัญญาว่าจะพาเธอ ไปที่ไหนก็ได้ไปตามใจ วันนี้เธอว่างไหม วันหน้าเธอว่างไหม วันไหนที่เธอว่างวันว่างไปเที่ยวกัน ไปทะเลหรือไปเขาพระจันทร์ไปเธออย่ารอ เราสองคนจะมีความสุขไม่น่าเบื่อแน่นอน ไปทะเลหรือไปเขาพาฉันไปเธออย่ารอ เราสองคนจะมีความสุขไม่น่าเบื่อแน่นอน ไม่ต้องกลัวฝนตกมืดฟ้าจะสดใสแน่
เดี๋ยวก่อนกลับเรามา ดูเต็นท์ที่ทางลานกางไว้ให้เช่ากันหน่อยนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจ เต็นท์เป็นเต็นท์โคแมนนะครับขนาดใหญ่ข้างในมี1ห้องนอนและก็มีส่วนนั่งเล่นอยู่ด้านหน้า นะครับ อุปกรณ์เท่าที่ดูเป็นโต๊ะเก้าอี้นี่เป็นของโคแมนนะครับ น่าจะใช้ของโคแมนเกือบทั้งหมดนะครับทั้งเตาแก๊สด้วยอะไรด้วย ของเขามีให้ครบเลยนะครับเพื่อนๆมานี่แทบจะไม่ต้องเอาอะไรมาเลยมีของให้ครบทุกอย่าง พกเสื้อผ้ามาอย่างเดียวนอนได้เลยนะครับน่าสนใจมากครับ ราคาสามารถสอบถามได้ทางร้านได้เลยนะครับ สำหรับทริปนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆสนใจที่จะเข้าพัก ร้านนี้นะครับก็สามารถติดต่อได้ที่เพจศิลารินแคมป์กราวด์ได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดคอมเมนต์กันได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปของเรา มีต่อไปเรื่อยๆขอบคุณมากครับ